ใครเอาเล่มนี้ให้ผมอ่าน <laughs> ใครเอามนุษย์กบให้ผมอ่านคือแม่งโหดร้ายมากคือแบบไอ้ไลฟ์วันเสาร์ที่แล้วใช่วันเสาร์ที่แล้วผมหยิบเล่มนี้มาเพราะว่าผมอ่านจบพอดีเมื่อวันเสาร์ที่แล้วก่อนไลฟ์ผมเตือนทุกคนว่าใครทานข้าวอยู่ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื้อหาต่อไปนี้คือมันจะมีการบรรยายสภาพศพแบบโหดมากและเล่มนี้บรรยายสภาพศพแบบโอ้โหแบบโหดสุดเท่าที่แบบเคยอ่านมาคือมันเห็นภาพหมดเลยแล้วมันไม่ได้มีแค่ศพเดียวคือแบบแต่ละศพคือแบบโอ้เยอะ ไม่อยากบรรยายนี่นะแต่แบบเอาแค่ศพแรกแล้วกันศพแรกที่เราได้ไลฟ์ไปนะศพแรกคือแบบเขาบรรยายว่าศพผู้หญิงถูกแขวนอยู่บนชั้น13หันหน้าออกนอกตึกเพื่อโชว์ให้คนภายนอกเห็นนะเป็นศพเปลือยแต่ว่าศพเปลือยถูกคลุมด้วยผ้าใบสีฟ้าปากโดนตะขอใหญ่ๆเกี่ยวอยู่เป็นตะขอเกี่ยวอาปากนึกภาพอาปากตะขอเกี่ยว ตะขอทะลุออกมาทางจมูกก็คือเหมือนเกี่ยวหัวไว้เกี่ยวหัวไว้แล้วก็ห้อยไว้ที่ชั้น13ของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งซึ่งอพาร์ตเมนต์นั้นไม่มีคนอยู่เลยมีประมาณแค่ 10% อ่ะแล้วก็ชั้น14ก็ไม่มีคนอยู่สักห้องเดียวมันเป็นประมาณนี้สภาพศพแล้วมันมีอะไรที่มันรุนแรงอีกเยอะมากคือมันมีเรื่องการข่มขืนอ่ะบรรยายได้แบบไอ้เหี้ยแบบเจ็บปวดมากอ่ะแบบคือผมต้องหยุดอ่านอ่ะคือผมอ่านแล้วถึงจุดที่แบบถึงจุดนั้นใช่ป่ะแบบ reaction เป็นอย่างนี้แหละคือผมจับกิริยาตัวเองอยู่ว่าคุณรู้สึกยังไงคือแบบอ่านแล้วทำหน้าแบบ หรอวะตอนกูปิดแล้วแบบ ทำใจแป๊บนึงอ่ะคือออกไปเดินดูนอกวงนอกบ้านสัก5 ทีอ่ะค่อยกลับมาอ่านใหม่คือมันโหดจริงเอาเป็นว่าใครที่อ่านจบแล้วอ่ะลอง comment บอกว่ามันมีความโหดระดับไหนแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากฟังไลฟ์สดๆของเรานะครับทุกวันเสาร์จะเล่าอะไรหนังสือนะทุกคนสามารถสมัคร member ถ้าเกิดว่าย้อนหลังนะเดือนละ50 บาทเพื่อสนับสนุนทีมงานนะครับแล้วก็ฟังเนื้อหาย้อนหลังจากไลฟ์ได้เลยนะครับเล่มนี้เดือดจริงเดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้คลิปนี้ลงวันศุกร์ใช่ไหมพรุ่งนี้จะมีเล่มนี้ตอนที่2ตอนสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเล่ากันแล้วก็เอามาป้ายยากันถ้าชอบก็ไปซื้อแต่ว่าถ้ามันรุนแรงเกินไปแล้วก็ไม่ไหวเงี้ยก็เบรกไว้ก่อนก็ได้นะครับเล่มนี้เอามาพูดเล่นๆเปิดคลิปให้ฟังเฉยๆนะครับเล่มนี้ฆาตกรมนุษย์กบกับศพปริศนาดูโอ้ illustration น่ารักเลยภาพวาดสีน้ำมีกบตัวหนึ่งอยู่ท่ามกลางเมืองเป็นไงนี่พลิกมาด้านหลังมีน้องมงน้องแมวโอ้โหกูบอกเลย <laughs> กูบอกเลย ขัดแย้งมากขัดแย้งกับภาพปกมากจริง เนื้อหาจริงๆเนื้อหาวันนั้นคือมันคือ Creepy Case ใช่ไหมหลายคนอาจจะเข้าใจว่า Creepy Case ในสัมภเวศิลป์ของเราอ่ะมันคือคดีฆาตกรรมที่แบบแรงๆใช่ไหมมันก็ใช่แหละแต่ว่าผมอยากตีความว่าคำว่า Creepy Case อ่ะ Creepy มันคือความขนลุกใช่ไหมความน่าขนลุกความสะอิดสะเอียนอะไรสักอย่างหนึ่งเคสก็คือคดีอะไรต่างๆไม่จำเป็นต้องเป็นคดีการฆาตกรรมก็ได้แต่ว่าอะไรก็ตามที่ขอให้มันอยู่บนความเป็นจริงแล้วมันเคยเกิดขึ้นจริงอยู่บนโลกของเราจริงอ่ะนั่นคือสามารถมาอยู่ใน Creepy Case ได้เลยแล้วผมไปเจอเรื่องราวนี้มาคือมันเป็นหอคอยกำจัดศพของศาสนาหนึ่งคือแต่ละศาสนาก็จะมีการกำจัดศพหรือว่าชำระล้างร่างกายเพื่อแบบกลับไปคืนสู่พระเจ้าหรือว่าไปตัดสินอยู่ในโลกสวรรค์เหมือนไม่เหมือนกันใช่ไหมก็คือคนไทยก็เผาต่างชาติก็ฝังอะไรประมาณนี้แต่ว่าศาสนาเนี้ยเขาจะมีหอคอยในการกำจัดศพเป็นของเขาเองซึ่งมันน่ากลัวมากแล้วก็มันก็น่าขนลุกมากนะคือเป็นหอคอยกำจัดศพที่กรรมวิธีคือจะต้องเอาศพไปวางไว้ข้างบนหอคอยแล้วก็ปล่อยให้ตากแดดนะฮะปล่อยให้ตากแดดปล่อยให้อีแร้งมาจิกเนื้อกินจนเหลือแต่กระดูกแล้วก็พื้นหอคอยอ่ะที่วางศพไว้มันจะ slope ลงไปด้านล่างและด้านล่างจะเป็นหลุมซึ่งก็คือน้ำลงน้ำเหลืองเลือด น้ำต่างๆจากร่างกายศพมันก็จะไหลลงไปกองอยู่ในหลุมนั้นรวมถึงกระดูกด้วยเวลาฝนตกหนักคือน้ำฝนก็จะซัดกระดูกลงไปซึ่งมันน่ากลัวมากผู้สร้างหอคอยกำจัดศพนี้เนี่ยถูกสร้างมากลุ่มศาสนานะครับที่เขาเรียกตัวเองว่าโซโรสเตียนครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคนนับถือโซโรสเตียนหรือว่าเป็นโซโรสเตียนอยู่นะแต่ว่าอาจจะเบาบางไม่เหมือนกับยุคแต่ก่อนแล้วนะครับเป็นศาสนาที่เก่าแก่มากคือเริ่มต้นครั้งแรกในแถบอิหร่านนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะขยายอาณาเขตแล้วก็เข้ามาถึงที่ประมาณแถบอินเดียนะครับแต่ว่าน่าจะไม่เข้าถึงบ้านเรานะเพราะว่าก็ยังไม่เคยได้ยินชื่อศาสนานี้ในบ้านเราสักเท่าไหร่นะครับเป็นศาสนาที่เก่าแก่มากอยู่ในช่วงยุคพระราชาไซรัส the Great แล้วก็ดาเรียสที่1นะครับเมื่อ 2,500 ปีที่แล้วอ่ะโหนี่มันเกือบก่อนนับพุทธศักราชเลยนะ 2,500 มันถ้าเกิดว่าเรานับตามดีก็คือปีนี้66มันก็เกือบ คือศาสนาพุทธเริ่มต้นมาได้ไม่นานนะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยพวกเขาอาศัยอยู่ในแถบอินเดียนะครับแล้วก็ตามมุมต่างๆของโลกมีทั้งแคนาดาอเมริกาแต่ว่ามันไม่ใช่ส่วนใหญ่นะเป็นแบบคนที่นับถือศาสนานี้แบบว่าเป็นชนกลุ่มน้อยอยู่ในประเทศนั้นอะไรประมาณนี้ครับไม่ได้ว่ากินการนับถือศาสนาในประเทศนั้นไปแบบถึง 10% นะผมว่าไม่ถึงหรอกน่าจะประมาณ 2-3% ประมาณนี้นะครับแล้วก็ศาสนาเนี่ยครับเขาเชื่อเรื่องของธรรมชาติของโลกคือเขานับถือเรื่องดินน้ำลมไฟที่แบบว่าเป็นสิ่งที่ก่อสร้างมนุษย์ขึ้นมาเป็นคนก่อสร้างโลกขึ้นมาคือธรรมชาติแล้วก็หลายๆศาสนาเนี่ยก็จะมีเรื่องของความเชื่อของธรรมชาติที่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่แล้วใช่ไหมครับและศาสนานี้เนี่ยเขามองว่าตัวมนุษย์นะครับตัวหมายถึงว่าตัวมนุษย์ที่เกิดมาเนี่ยเป็นสิ่งสกปรกเป็นสิ่งสกปรกถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับใช้พระเจ้าที่พวกเขาเชื่อถือหรือว่าธรรมชาติที่พวกเขาเชื่อถืออยู่นั้นเมื่อมนุษย์เป็นสิ่งสกปรกเมื่อตายไปร่างกายคือร่างกายก็ต้องย่อมสกปรกอยู่แล้วถูกไหมไม่ควรไปแปดเปื้อนกับธรรมชาติเขาเชื่อแบบนั้นปกติแล้วเนี่ยการจัดการร่างกายมนุษย์หลังตายคืออะไรเผา ฝังก็มีอยู่2อย่างใช่ไหมอ่ะไม่เผาก็ฝังประมาณเท่าที่เราเห็นในทุกวันนี้นะแต่ว่าศาสนานี้เนี่ยเขาบอกว่าการเผาเนี่ยมันจะทำให้ เขาใช้คำว่าสิ่งสกปรกใช่ไหมร่างกายมนุษย์ที่มันสกปรกมากๆเนี่ยไปแปดเปื้อนกับธรรมชาติเพราะว่าการเผามันก็ไปแปดเปื้อนไฟที่เขานับถือกันและการฝังมันก็ไปแปดเปื้อนกับพื้นดินก็คือดินน้ำลมไฟที่พวกเขาเชื่อถือนะครับเขาคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่เผาก็ฝังเนี่ยมันจะกลายเป็นการแปดเปื้อนธรรมชาติที่พวกเขานับถือฉะนั้นเนี่ยชาวโซโรเซียนครับเลยคิดค้นหอคอยหนึ่งขึ้นมาซึ่งหอคอยเนี่ยทุกคนสามารถ search ใน Google ได้นะชื่อว่า Tower of Silence หรือว่าหอคอยแห่งความเงียบหรือว่าแบบเงียบงันอะไรประมาณนั้นTower of Silence นะครับหอคอยจะถูกสร้างบริเวณที่ราบสูงหรือว่าบริเวณที่สูงๆที่ มันจะมีคำว่าใกล้ชิดกับบนฟ้าเหมือนแบบยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดีมันเหมือนว่าจะช่วยลดระยะเวลาดวงวิญญาณอ่ะให้ส่งถึงบนฟ้าหรือว่า ประมาณแบบลอยขึ้นไปแล้วก็ได้เร็วที่สุดอะไรทำนองนั้นก็จะเลือกบริเวณที่ราบสูงแล้วก็สร้างหอคอยนี้ขึ้นมานะครับลักษณะหอคอยถ้าเกิดว่าทุกคนดูจากภาพเนี่ยมันจะเป็นทรงกระบอกเป็นทรงถ้าเกิดว่าตามรูปเลขาเนี่ยนะมันจะเป็นทรงกระบอกขึ้นมาแล้วก็เหมือนมีรูตรงกลางนะครับด้านบนสุดมันจะเปิดกว้างเหมือน rooftop เหมือนรับแดดเพราะว่าจุดนั้นต้องไปวางศพลงไปนะวิธีการกำจัดศพของชาวโซโรเซียนก็คือนำศพไปวางไว้บริเวณด้านบนสุดของหอคอยที่พวกเขาสร้างไว้นะครับแล้วรอให้อีแร้งหรือนกมาจิกเศษเนื้อกินก็คืออีแร้งจะมาจิกเรื่อยๆจนแบบเหลือแต่เศษกระดูกอะไรประมาณนี้ครับบวกกับแสงแดดที่มันแผดเผาเนี่ยเนื้อมันจะเริ่มไหม้เกรียมแล้วก็มันก็ผมก็ไม่รู้ในทางชีววิทยาว่าร่างกายโดนเผาแล้วมันจะระเหยหรือว่าอะไรหรือว่ามันน่าจะไม่ระเหยหรอกแต่ว่าหมายถึงว่ามันจะแห้งกรังแล้วมันก็กลายเป็นเนื้อติดกระดูกผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะทีนี้พอถึงฝนตกหนักๆเนี่ยพอถึงหน้าฝนใช่ไหมพอฝนตกแรงๆฝนมันก็จะตกลงมาแล้วน้ำเนี่ยมันก็จะพัดผ่านตามพื้นหลังคาที่มันลาดเอียงเนี่ยลงไปในหลุมก็คือกระดูกเนี่ยจะไปกองรวมกันอยู่ข้างล่างนะครับและข้างล่างนั้นก็จะมีเหมือน รูระบายน้ำฝนน่ะเหมือนแบบระบายน้ำฝนมันก็จะเหลือแต่ซากเนื้อซากมนุษย์อยู่ในรูนั้นนะครับแล้วผมไปเจอข้อมูลหนึ่งผมรู้สึกว่ามันมีเรื่องของเพศหญิงเพศชายเข้ามาเกี่ยวในการวางตำแหน่งของศพบนหอคอยด้วยผมว่าใช่นะคือผมไปเจอภาพนี้มาจาก info ที่ผมไปดูมาเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าบนพื้นหอคอยอ่ะมัน slope ลงใช่ไหมแสดงว่าจุดสูงสุดก็คืออยู่ข้างบนอยู่บริเวณขอบขอบของหอคอยแล้วลงมาตรงกลางมันต่ำกว่ามันก็ต่ำกว่าตรงที่ชิดหลุมตรงกลางไม่สุดอ่ะมันจะต่ำที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดว่าพื้นมันเอียงลงเนี้ยตรงกลางเป็นหลุมไว้ตรงกลางเป็นหลุมบนสุดอ่ะมันก็คือสูงสุดแล้วถ้าเกิดว่าเรานับตามความเชื่อของเขาก็คือยิ่งอยู่สูงเท่าไหร่มันยิ่งใกล้กับความเป็นฟ้าความเป็นธรรมชาติมากขึ้นเพราะฉะนั้นข้อมูลเนี้ยเขาบอกว่าผู้ชายอ่ะวงแหวนรอบนอกเนี่ยจะเป็นการวางศพของผู้ชายเพราะสมัยก่อนเนี่ยสังคมชายเป็นใหญ่ใช่ไหมมันมีความเรื่องของชายเป็นใหญ่อยู่มันไม่เหมือนสังคมสมัยนี้เนาะแล้ววงกลมรอบกลางจะเป็นโซนที่เอาไว้วางศพของผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงและโซนที่ติดกับบ่อหลุมมากที่สุดก็คือเด็กศพเด็กวางศพเด็กนะครับทีนี้พอเรามาดูเรื่องของการวางลำดับอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า อันนี้ผมจินตนาการเลยนะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเขามองว่าผู้ชายเป็นใหญ่แล้วผู้ชายอยู่ขอบแล้วน้ำลงน้ำเหลืองอะไรต่างๆของศพผู้ชายก็จะถูกไหลผ่านผู้หญิงแล้วก็เด็กไปอ่ะเข้าใจไหมการว่าผู้หญิงกับเด็กก็ต้องรองรับสิ่งสกปรกจากเพศชายที่วางอยู่บนสุดอะไรนอนอันนี้ผมคิดเองนะเพราะถ้าเกิดว่าดูตามโซนที่เขาวางไว้มันก็ประมาณนั้นจริงๆอ่ะแต่ว่ามันก็นานมาแล้วนะครับเรื่องของสังคมชายเป็นใหญ่แต่ว่าแสดงว่าเขาคิดมาละเอียดมากนะเรื่องของลำดับ layer ในการวางอ่ะอันนี้ไม่มีข้อมูลนะแต่ผมคิดเองว่าถ้าเกิดว่าแล้วก็บางเว็บไซต์ก็มีการบอกว่า Tower of Silence นะครับมีบางจุดบนโลกยังใช้งานอยู่ด้วยนะเพราะว่ามันมีภาพนี้หลุดมามีคนแอบถ่ายภาพได้ครับมันเป็นภาพเหมือนคนขนศพใส่ชุดสีขาวแล้วกำลังขนศพมาวางที่ Tower of Silence ที่มันไม่ได้ถูกใช้มานานแล้วอ่ะแล้วแต่มันจะมีทางเข้าออกปกตินะคือมันไม่ต้องมีกลไกอะไรมันไม่ต้องมีเครื่องยนต์เว้ยคือแค่คุณถ้าเกิดว่าคุณจะชำระล้างศพด้วยวิธีนี้คุณก็แค่ขนศพมาวางโป้ง มันก็ใช้งานได้แล้วแค่นั้นนะซึ่งมันมีภาพนี้หลุดออกมาแล้วก็สถานที่นี้เป็นสถานที่ห่างไกลชุมชนประมาณนึงครับมันเหมือนเป็น Tower of Silence เก่าเว้ยแล้วมันดูน่าขนลุกมากคือสภาพแวดล้อมจะเป็นป่าเหมือนเป็นทรงกระบอกที่ไม่ได้สูงมากแต่ตั้งอยู่ในป่ากลางป่าแล้วก็เหมือนมีคนมาแอบถ่ายภาพมาได้เว้ยเขาอาจจะเห็นเรื่องของการลำเลียงศพไปแบบอยู่แล้วอ่ะก็เลยติดตามเจ้าหน้าที่พวกนี้มานะแล้วก็แอบวางศพอะไรพวกนั้นแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วครับจะถูกใช้งานน้อยลงไปมากเมื่อเทียบกับแต่ก่อนเพราะว่ามันมีเรื่องของเชื้อโรคที่แบบว่าเราศพไปวางแล้วมันลอยมาตามลมและอีกอย่างคือสมัยนี้คือพื้นที่บริเวณชุมชนเนี่ยมันถูกขยายออกไปเรื่อยๆมันไม่ใช่แบบว่าแต่ก่อน Tower of Silence ตั้งอยู่กลางป่าแล้วบริเวณชุมชนมันอยู่ไกลอะไรเงี้ยทีนี้พอยุคสมัยมันเปลี่ยนผ่านมันก็เลยเป็นการแบบชุมชนมันเริ่มขยายเข้าใกล้ Tower of Silence ขึ้นเรื่อยๆมันเลยเป็นเรื่องของโรคภัยต่างๆที่มันพัดมาตามลมนั่นแหละก็เลยเป็นการฝังหรือเผาเองก็มีการปรับเปลี่ยนความเชื่อกันไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนลอง search Tower of Silence ใน Google Map อ่ะจะเจอจริงๆนะแต่มันจะเป็น Tower of Silence ที่มันแบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมากๆอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ใกล้ในเมืองอะไรคือมันเฉี่ยวออกมาอยู่กลางทะเลทรายเลยอะไรประมาณนี้แล้วมันก็ไกลประมาณนึงผมคิดว่า Tower of Silence อันนี้น่าจะเป็น Tower of Silence ที่กษัตริย์หรือว่าพระราชายุคสมัยนั้นใช้เพราะว่าโครงสร้างมันสวยเว้ยทุกคนลองดูดินะถ้าทุกคนดูจากภาพเนี่ยมันจะเป็นโซนที่แบบเหมือนสถาปัตยกรรมสมัยก่อนเลยที่เป็น Tower of Silence นั้นแล้วก็มันก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนภาพตอนแรกที่มีเจ้าที่หดศพมาวางทุกคนเข้าใจไหมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเคยอยู่บนโลกนี้จริงแล้วมันเคยถูกใช้งานจริงอ่ะผมว่ามันก็น่ากลัวมากๆหรือว่าเราไปยึดติดกับการกรรมวิธีการกำจัดศพในแบบที่เราคุ้นเคยกันวะหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าคือเราคุ้นชินว่าศพก็ต้องกำจัดเผาไม่เผาก็ฝังอ่ะแต่พอเป็นอีกศาสนาหนึ่งเขาทำเอาศพไปวางอ่ะเราเลยรู้สึกแบบแปลกแยกกับเขาขนลุกอย่างนี้หรือเปล่าหรือไม่แน่ใจแต่เรื่องของสุขภาพหรือว่าโรคภัยอ่ะผมว่ามันจริงแหละเพราะว่าเอาศพไปวางตรงนั้นน่ะแล้วลมมันก็พัดพาไปใช่ไหมแล้วเราก็ไม่รู้ว่าลมอ่ะสภาพอากาศอ่ะมันจะเป็นพาหะนำโรคที่จะพัดพาอะไรไปหรือเปล่าถ้าเกิดว่าชุมชนนั้นอยู่ท้ายลมแล้วก็พัดโรคไปอะไรเงี้ยมันน่าจะมีผลผมว่าน่าจะมีผลนะ และนี่คือ Creepy Case ในวันนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากฟังคอนเทนต์หนังสือ มนุษย์กบกับศพปริศนาพรุ่งนี้ฆาตกรมนุษย์กบวันสุดท้ายเป็นวันเสาร์สุดท้ายแล้วเราจะเริ่มเล่นใหม่ในเสาร์หน้านะครับ ทุกคนก็สามารถเข้ามาจอยไลฟ์ได้ทุกวันเสาร์เวลา1 ทุ่มนะครับแล้วก็วันพฤหัสเวลา1 ทุ่มก็จะเป็นการเล่นเกมสยองขวัญที่ <laughs> พวกส่งเกมสยองขวัญตกใจไหมผมเล่นเนี่ยวันพฤหัส1 ทุ่มเจอกันนะครับโอเคสำหรับผมเนสพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่พร้อมกันตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าครับไปแล้วครับเจอกันครับ